ต่อใจ EP ที่แล้วหนุ่มขี้เหงากับสาวนางไม้ความรักได้ก่อตัวฝังแน่นและแล้ว ทั้งคู่ก็ตกลงปลงใจอยู่กินแบบสามีภรรยาหนุ่มขี้เหงาก็จะทำหน้าที่ออกไปทำงานสาวนางไม้ ก็ทำกับข้าวรอนั่งทุกวันความรักมันหอมฟุ้งมองอะไรก็เป็นสีชมพูทั้งสองอยู่กันอย่างมีความสุข ไม่มีใครรู้ระหว่างความรักหนุ่มขี้เหงากับสาวนางไม้แต่แล้วความรักของทั้งสองก็ถูกเปิดโดยท่าน พระอาจารย์ธุดงค์ท่านได้นิมิตเห็นความรักที่ต้องห้ามนี้มันจะต้องหยุดลงเพราะว่ามันเหนือธรรมชาติ และเป็นความรักที่ต้องข้ามมิติระหว่างมิติผู้กับมิติคนเหตุไฉนความรักนั้น ยังดำเนินต่อได้พระธุดงค์ก็เลยเตือนสติทั้งสองและเรียกมาปรับทัศนคติ และทั้งสองก็ได้เข้าใจและแล้ว มันแค่เหงาก็ได้สัญญากับนางไม้ว่า จะไม่มีความรักให้ใครนอกจากนางไม้ ลงที่เราตัดสินใจเข้าสู่ร่มสากวิทัศน์โดยจะบวชไม่สึกอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นางไม้ ได้มีผลบุญนั้นกลับชาติมาเกิดเป็นคนแล้วก็ชาติหน้าหนุ่มขี้เหงาก็จะขอเกิดเป็นคนรักของนางไม้และ เรื่องราวของทั้งสองก็ได้จบลงขอบคุณขอบคุณ
รักจะรักเพียงเธอคนเดียวได้ยินไหมนางไม้ไม่ว่าเธอจะเป็นใครในใจของฉันยังคงรักเธอยังคงคิดถึงตลอดไป